ก่อนก็แม่นมาเฮ็ดแต่เช้าน่ะข่อยแล้วแต่ข่อยแล้วแล้วเด้อข่อยมานั่ง
สวัสดีค่ะ
บอกว่าล้ออันนี้แหละ
ตอนนี้เราอยู่กับช่องญาชาแนล
เออ หอมแล้ว โทรมาแน่หัวหน้าน่ะยามใดสิมามันผู้นี้บ่
มาเบิ่งกัน ผู้ซอย เอ้ย เสียเพียงเกาะ
เนื้อแดดเดียว
เนื้อแดดเดียวแจ่วบอง
เนื้อ
เนื้อวัวเนื้อหมู
จะนอนเบิดเวลาข่อยว่าจะเอาหัวหน้าไปเมื่อแล้ว
มัน มึงกับภาคนะกว่าเป็นของอันของเพียงของอัน
ของ
ของกลุ่มหมู่บ้านเนาะ
ของกรมหมู่บ้านนะครับของ พัฒนาชุมชน
กรุณา
ของ พัฒนาชุมชนของหมู่บ้าน
อันนี้ เนื้อเฮ็ดเพียงเฮ็ดแจกบ่
มีงบประมาณเนื้อ
เนื้อขายค่ะทำขาย
สมาชิก ชุมชน เนื้อแดดเดียว
อ๋อ
มีเนื้อวัวและเนื้อหมู พร้อมที่จะส่งขายพรุ่งนี้
อ๋อ
ถ้าใครอยาก
ที่หมู่บ้านหนองหอย
ถ้าผู้ใดสนใจก็ โทรหา
โทรหาพ่ออันผู้ช่วยสี
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่11
ผู้ใหญ่ยอดกัลยา
ผู้ใหญ่บ้านผู้หมู่11
ชาธิราช
นายแดนไทยเนาะแดนไทย
ครับ ครับครับ
ผู้ใหญ่แดนไทย
แล้วก็มีแจ่วบอง
มีปลาร้าสับ
แจ่วบองปลาร้า
ปลาร้าสับ
สูตรสาวผู้ไทย
ของ
สาวไทยใจสม สมมีสมก็มีดีแจ๊ะเบิ้งไปด้วย
ผู้ชายใจดี
สาวไทยใจดีคนสวยวันนี้
สะอาดถูกหลักอนามัย อันนี้หอมกระเทียม แกะแล้วก็เอามาคั่ว
คั่วหอมคั่วกระเทียม
ว่าไว้ว่าไว้พี่น้องมาช่วยกัน
หอมมันเน่า
เด้อพี่น้องเอ้ยมาซื้อซอยกันเด้อให้ได้ทุนต่อไป
เนื้อสดสด เนื้อสดสด
หมู่บ้านขายทางไล่ขายทางไล่
บ่
เอากลุ่มไล่
ไล่ไผไล่หมู่บ้านบ่
เมื่อไปเมื่อวันนี้
บ่ได้สนใจกับทัก
เรื่อยส่วนทำไรก็ยังบ่เบิดอยู่
บ่ได้สนใจเชิญมา
เจ้าเด้อไปได้แล้ว
เจ้าก็ได้วิวได้ไปขายเลย
อ๋อเป็นอันเป็นกระปุกบ่
มีแต่คนสวยๆนะทำน่ะ
ปลาร้าก็เป็นกระปุก
อ่า
อ๋อ
ปลาร้าก็เป็นกระปุก
ตอนบ่ายคือสิได้เห็นเนาะ
กระปุกกระปุกละ10 บาท10 บาทขายเป็นโหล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  นี่ก็ขายเป็น มัดมัดมัดละร้อยมัดละร้อยมัดละร้อย
โอ้ปลาร้าเพิ่นปั่นมาเรียบร้อยแล้ว
เออปลาโลปลาร้า บอกมาเรียบร้อยไม่มี
ไม่มีโซ่ไม่มีกระดูก
ไม่มีกระดูกมีแต่
อันนี้เป็นศาลา อหย่างก็สมาคม
ประชาคม ศาลาประชาคมหมู่บ้าน
ประชาคมหมู่บ้านบ้านหนองหอยหมู่11
สิได้บ่ล่ะพี่บอน
ขายเอา
ไผสนใจสิเอาไปขายก็มารับติดต่อนายเอ้ยผู้ซอยหมู่บ้านหมู่11 นะคะ
ติดต่อเจ้าของเฟซบุ๊กเพาะเด้อก็ได้เพาะ
ติดต่อผู้ใหญ่บ้านดีกว่าเนาะผู้ใหญ่บ้านหมู่11นะคะกระปุกละ10 บาท10 บาทบ่แหละ บ่ท่านแต่อันนี้บอกกัน <laughs> ราคาเข้าไปก่อน
บอกราคาเข้าไปคนละมือยังล่ะผู้ใหญ่บ้านบอกเข้าไปได้ไหม
ยังไงกับภาค
ติดต่อผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านอยู่
แม่ก็สิเตรียมถ้วยแล้วมันได้เนาะ
เออ
กลมๆอยู่ติดต่อบ่ได้
มันนี่บอกกลางว่า
อันนี้ข้าง บ่อน้ำอยู่
ผู้ซอยเนี่ยเป็นปาดชาวบ้านพร้อมกำลังปาดเนื้อ
หลังหมู่บ้าน
ซอยปาดชุมชน ปาดชุมชน ตอนนั้นร้องว่าคุ้มราคา ตอนใหญ่
อันนี้แม่นผู้ไอ้นี่เนาะ
อันนี้พอเซียวเนี่ยพอ
บ่เสียวถ้าเสียคือบ่เคยเห็น
พอฝน
เขาค้นไปเนี่ย
บ่แม่น บ่แม่นบ้านเฮาเนาะ
บ่แม่นบ้านเฮา
เบิ่งเนื้อ
บ้ากับบ้านเฮาเหรอเรา
เนื้อสด
เนื้อ
ว่าบ้าน
สด
สดๆเนื้อสดๆค่ะ
เฮาเลย ประมาณ
สดสดๆมาตอนบักใหญ่
เรามา
ลำยองอันนี้แม่มึงแม่หมอก็ดี
เรามาเป็นเคยเนาะ
อ๋อ
เรามาเป็นเคย
เอาแล้ว
อ๋อพอดองเบิ่ง
บ้านเฮา
บักค่ะ
เพิ่นบ่จือ
ผัวน้อยผัวใหญ่
เพิ่นบ่จือ
พูดเล่นพูดเล่น
เออก็ดีแล้วเขา
เพิ่นบ่จือ
บ่
กันได้เออ
ขล่ำขล่ำจะแบบพวกน้อย
มันเป็นเซียวข่อยบ่แม่นเพียข่อยว่าพะโลมันซื่อๆ บ่แล้วบ่เคยเห็นจักเถื่อบ่แม่นบ่จือบ่เคยเห็นจักเถื่อ
บ่จือ
บ่จักบ่หนาบ่เคยเห็นเราจักเถื่อ
เราเห็นในเพจ
บ่ได้พี่น้องญาติกันสองคนเพิ่น
บ่ฮะ เออ คือจังว่าญาบ่สำบาย เป็นอะไร
เอาผู้ใหญ่แล้วมาพอดี
เป็นอะไรเป็นเมื่อย
บ่ อันนี้ขัวเส้นเหรอคะ แล้วก็เอามาบดเนาะ
เป็นแต่แสบเลยได้เฮ้ยเพิ่นขัวแล้วเฮ้ย
มันหอม
เออ
เดี๋ยวคลิปเดียวไว้ซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวบาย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 ถึง บายบายต้องเห็นปลาร้าใส่กระปุกเรียบร้อย
เนื้อก็สิใส่ตอกให้เรียบร้อย
ใส่ต่อ <laughs> เอามึงลากคลิปให้กูนะ
ฮะ
มึงลากคลิปให้นะบอกว่าช่วงบ่ายค่อยอันนี้ค่อยเบิ่ง
ครับนี่ครับช่วงบ่ายสิเอาเนื้อใส่ตอก
ใส่ต่อ <laughs> นี่เป็นภาษาบ้าน
<laughs> เดี๋ยวตอกใส่เนื้อครับ
ภาษาบ้านเฮาค่ะ
เป็นภาษาบ้านเฮาครับสิห้อยใส่พ่วง สิห้อยใส่พ่วงนะพ่วงใหญ่ๆตอนใหญ่ๆครับพี่น้อง
ค่ะ
เดี๋ยวก็ไปพึ่งแดด
แล้วก็พึ่งแดดแล้วก็
เดี๋ยวตอนบ่ายเนาะตอนบ่ายมาพบกันใหม่เนาะ
เดี๋ยวก็แห้งก็มาขาย